แล้วก็ต้อนรับนะฮะเข้าสู่ การแข่งขัน OMU.GG ครับ Halloween Tournament นะในรอบ 16 ทีมครับ รอบที่ 4 เป็นการแข่งขันในระบบ Best of Three เช่นเคย ระหว่างทีมทางด้านทีมเฟินเชียงกับทางด้าน BlackBlink ครับ แบน phase แรกครับผมไปที่ทางด้านแชมเปี้ยนอย่างบรอมออนแล้วก็ทางด้านของ เซตนะฮะ ในขณะที่ทางด้านของทีม BlackBlink ครับแบนไปที่ทางด้านซามิราครับ ไรเวนแล้วก็ทางด้านลีซินนั่นเอง pick phase แรก pick phase แรกเพิ่มมาก็เผ็ดเลย pick phase แรกครับผมไปที่ทางด้านของเซนน่าฮะ ซึ่งถือว่าเป็น priority pick ที่ค่อนข้าง ทรงพลังนะครับสำหรับเซนน่าด้วยความสามารถในการจ่าย skill heal กับ scaling late game ที่ค่อนข้างทรงพลังครับ แต่ว่า BlackBlink ครับตัดสินใจหยิบมาเป็น Ashe แล้วก็ Evelynn ครับ ในตำแหน่ง AD Carry กับ Jungle นะ โอ้และ เลือกหยิบมาเป็น Tahm Kench Support ครับ คู่กับ Kha'Zix Jungle นะ สำหรับทางด้านของ ฝนเชียงนะครับ ผมอ่านภาษาจีนอาจจะผิดนะ นี่ผมไปทำการบ้านมาหามานะ ตอนแรกผมนึกว่าอ่านแบบคันจินะ ฟูงูคุ ชื่อดูน่ารักเลย แล้ว last pick ของ BlackBlink ครับ จะไปที่ support หรือเปล่า ใช่ฮะ ไปจบที่ support อย่างราคาผม ก็เพื่อเป็นการไม่ให้แผนเปิดตำแหน่ง 2 ตำแหน่งที่เหลืออย่าง top กับ mid ครับ ก็เลยตัดสินใจหยิบ support ไปก่อนด้วย จากกราฟนี้จะเห็นได้ว่าทางด้านเฟินเชียงค่อนข้างจะ มีตัว protect
You are right to fear my greatness.
เซนหน้า แล้วนะจากทำเขียนก็ save เพื่อนได้ด้วยจากการเปิดจังหวะแล้ว scaling mid game กับ late game นี่น่าจะไหวฮะ ส่วน BlackBlink ครับ การที่มีแอชมานี่ก็ ต้องการ sup เปิด แล้วก็สามารถกลับมา protect แอชได้อย่างตัวอย่างราคานี้ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในตัวเลือกฮะ และตอนนี้ครับ ทั้งสองทีมต่างขาด mid ทำเกมกับตัวค้ำนะ
You don't have the heart for this.
เพราะว่าตัวล้วงฮะทั้งอิฟรีและชาซิกครับ เรียกว่าค่อนข้างจะ การันตีความสามารถในการเข้าไป ดักฆ่าแนวหลังฮะ แล้วตรงนี้ครับผมตัดสินใจแบนในส่วนของเคียน่าแล้วก็ ลูเซียนทิ้งไปฮะ
Chaos will follow.
ตามมาด้วย Juggernaut top lane นะอย่างเรกตัน
Can escape me.
กับ มอร์ไคเซอร์ฮะ เอาครับ ต้องดูว่า ทางด้านบลิงเขาจะเก็บ อะไรไว้เป็น last pick ครับ แต่ผมว่าน่าจะเก็บทางด้านของ top lane นะ เพราะว่า mid lane คือตัวทำเกมอะไรก็ได้นะ แบบไม่ซีเรียส และนี่ฮะ ใช่จริงๆนะครับผม ตัดสินใจหยิบแชมเปี้ยนอย่าง Twisted Fate ครับ ด้วยความสามารถในการเติมเกมจาก Destiny ฮะ เท่ากับว่าเก็บ top lane ไว้เป็น last pick จริงๆนะ ส่วนทางด้านของผลเชียงครับผมก็ตัดสินใจหยิบ ไซรัสมาก่อนเลยฮะ จะเป็นไซรัส top lane หรือเปล่า หรือว่า mid lane แต่ผมว่าน่าจะเป็น mid lane แหละ แล้วเลือกหยิบเอเรียมาฮะ คือทางด้านเอเรียนี่ก็ถือว่า เป็นตัวที่ strong lane พอสมควรครับ แต่ว่า นี่ฮะ ไปจบที่คามิลแทน เพราะว่าต้องการความสามารถในการเข้าไปจับตายครับ ล็อกดาวน์1 target จาก Ultimate อย่าง Hextech Ultimatum นะ ถ้าอย่างนี้ Blink อาจจะต้องหยิบมาเป็น Diver เหมือนกันนะ แต่ว่าจะหยิบเป็นอะไร เพื่อต่อ CC โอ้และ เลือกที่จะหยิบมาเป็น Juggernaut อย่าง Darius ครับ เอาฮะ match up เกมแรกครับผม เป็นทางด้านของคามิล top lane ชนกับทางด้าน Darius ครับ jungle เป็นคาซิสกับเอฟลินฮะ mid lane เป็นไซรัสกับทวิตเตอร์เฟสครับ แล้วก็คู่ล่างอย่างเซนนาไทม์เคนช์กับทางด้านแอชราคานฮะ ต้นเกมเรียกว่า เลนบนฮะ น่าจับตาเพราะว่า คามิลคือด้วยความที่เขาเป็น melee champion ครับ การไปยืนชนกับดาเรียสตรงๆเนี่ย มันจะค่อนข้างลำบาก แต่ว่า passive จาก Adaptive Protocol ไอ้ passive ของคามิลเนี่ย มันทำให้เวลาที่เขา auto attack ใส่ดาเรียสครั้งหนึ่งครับ เขาจะมีโล่ขึ้นมารับ damage ซึ่ง สามารถ trade damage กับดาเรียส ได้ในช่วงเวล1เวล2เท่านั้นนะ เพราะว่าหลังจากเวล3นี่คือ ถ้าพลาดเข้าไปหลุดระยะนี่คือกลายว่าคามิลต้องเก็บ hookshot เอาไว้หนีนะ ไม่งั้นอาจจะโดนทางด้านของดาเรียสครับ ใช้ขวานดึงกลับเข้ามาได้นะ แล้วก็ ปั่นนะ จาก skill ของเขา แต่ว่าในช่วงของ team fight ที่กลางเกมฮะ มองว่าถ้าเกิดคามิลสามารถ กำบัดฟาร์มแล้วมีของไปเล่นกับทีมฮะ เรียกว่าน่าจะเข้าไปล้วงแนวหลังได้นะ ด้วย skill อย่าง Hextech Ultimatum นั่นเอง แต่ว่าเลนบนอย่างที่บอกคามิลคือถึงแม้ว่าเขาจะ กำหมัดฟาร์มนะ แต่ว่าด้วยความที่เขามีทางด้านของ Sweeper ครับ สามารถใช้ในการ sustain ได้จาก skill W ของเขานะ ก็ ป่าเองก็ ต้นเกมมันก็ตัวต้องการฟาร์มอีฟลินเองก็ต้องการ spike ที่เลเวล6ครับ จากการที่มีความสามารถในการ steal นะ เช่นเดียวกับคาซิครับผม ต้นเกมอาจจะ damage ไม่ได้รุนแรงเท่าไหร่ แต่ว่าหลังเลเวล6ครับเขาก็จะมี skill ultimate ที่สามารถหายตัวได้นะ เพื่อเอามาเร่ง damage คู่กับ passive ของเขากับ skill Q ฮะ รวมถึงเลนกลางครับผม Twisted Fate ก็เติมเกมได้ที่เลเวล6ครับ เลนล่างก็เช่นกันฮะ อาจจะเป็นทางด้านแอชราคารที่ดูเหมือนจะกดได้หน่อยครับ แต่ว่า เซนนาทามเพนเขาก็มี sustain ทั้งคู่เลย เซนนาเองก็มี heal จากทางด้านPiercing Light เอ้ Darkness ครับผมกับทางด้านกับทามเคนก็จะมีในส่วนของ skill W ของเขาครับที่ skill E เดี๋ยวขอไปที่สามารถ sustain ขึ้นมาจากไอ เลือดสีเทาของเขานะ ก็ ต้นเกมอาจจะเกมฟาร์มนิดหน่อยฮะ แล้วก็ไปดูกันตรง object อะไรอย่างงี้ซะมากกว่าฮะ เอาเป็นว่าวันนี้คืนนี้ฮะ ยาวไปครับ3เอ้2เกมนะ เป็นอย่างต่ำครับ เพราะเป็นการแข่งขันในระบบ Best of Three เอาว่าเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ว่าเดี๋ยวกลับมาเจอกันหลังจาก delay time หมดนั่นเองครับผมแป๊บเดียว เอาครับผมก็ขอต้อนรับเข้าสู่ เกมที่ 1 ในค่ำคืนนี้ครับผม
Welcome to Summoner's Rift.
เป็นทางด้านของทีม เฟินเชียงครับผมเฟินเชียงเนี่ยผม อ่านผิดขออภัยนะ
30 seconds until minions spawn.
อดทนกับผมหน่อย เฟินเชียงครับผมอยู่ทางด้าน blue side ในขณะที่ทางด้านของ โอ้เดี๋ยวนะ ผมว่าผมลืมอะไร แก้ให้กันครับเปิดแก้สดเลยฮะ ขออภัย คนจริง แบ็คบิงฮะอยู่ทางด้าน red side ครับ <laughs> ทั้งสองทีมเหมือนจะ defend ในส่วนของ bot กับ west side เอ้ย bot กับ east side ฮะ
Minions have spawned.
ก็จะเป็นทางด้านของ เฟินเชียงครับผมที่คู่ล่างจะเป็นในส่วนของ เซนนาไทม์เคนครับ แล้วก็ jungle นะเป็นทางด้านของ คาซิกครับผมที่เล่นโดย MyMX เมื่อกี้ผมลืมแนะนำนะฮะ กัปตันคอลลีนครับ เล่นเป็นเซนนาแล้วก็มิสเล่นเป็นไทม์เคนครับ mid lane เป็นชิลลี่ฮะที่เล่น ไซลาครับ เลนบนเป็นเปอร์ครับผมที่เล่นคามิวฮะ ในส่วนของบลิงครับ เลนบนจะเป็นทางด้านดาเรียสครับที่เล่นโดยอินซิก้าครับ เลนกลางเป็นทินส์ครับผมที่เล่น ทิเฟตครับ แล้วก็ jungle เป็น ไลล่าครับผมที่เล่นในส่วนของ อิสลินนะ ส่วนคู่ล่างอย่างแอชแล้วก็ราคานครับผมที่เล่นโดยทีเซมเจสเปอร์กับ ทูเมอร์บัตทูเมอร์โอ้โห ชื่อยาวเหลือเกิน ทั้งหลัชไปทีนึงฮะเหนียวหนึกไป เอาจริงคู่ทำเคนกับเซนน่า ถ้าสมมติว่าโดนเหนียวหนืดจากด้านทางแลชไปฮะ แล้ว เซนน่าสามารถใช้ skill อย่าง Last Embrace ได้ทันนะจะทำให้ศัตรูติด CC แล้วมีโอกาสที่ทางเคนจะเข้าไปเลี้ยติด3 stack นะ เดี๋ยวเนี่ยฮะ Last Embrace ไปครับ ราคาต้องเข้ามาแฟนในทางครับขวางไว้ก่อน แต่ว่าการเข้าไปขวางจังหวะนี้ เสียเลือดกันพอสมควรเลย ที่บอกครับคู่ล่างก็ ต่อตรงๆไปครับ จะเป็นทางด้านเซนน่าที่มี sustain นะคู่กับทามเคนด้วย มาที่เลนบนครับเวล2แล้วนี่ครับกลายเป็นทางด้านดาเรสเวล3ก่อนแล้ว ถึงแม้จะปั่นไปฮะแต่ว่าด้วยความที่ passive จาก Adaptive ของทีมงานฮะมันก็เลย มีส่วนของโล่ขึ้นมารับ damage จาก passive ของดาเรสครับ และ jungle ทั้ง2ทีมครับก็เรียกว่าพยายาม ฟาร์มให้ได้มากสุดเพื่อเร่งเลเวล6ของตัวเองครับ และสแกนมาเจอคาซีครับผมข้างบนน่าจะเจอไปแล้วและไงต่อครับบับครับผม เป็นทางด้านของดาวเทียซาที่ ได้เก็บ kill ไปได้ก่อนนะ และน่าสนใจตรงที่คามิวออกมาเป็นทางด้าน rune อย่างออมิสโตนนะ ผลแล้วตรงกลางครับ เป็น solo kill ทางด้านของชิลลี่ไปฮะ เอาครับมีการปะทะกันเกิดขึ้นตรงนี้ฮะไหลล่าเดินมาซ้อนครับแต่ว่าผ่านวอร์ดมาแล้วและ จะ engage หรือเปล่าครับจากทางด้านของบลิงฮะดูเหมือนว่าจะไม่ครับ ก็เป็นเรื่องของ spike ในเลนนะครับอยู่ในเลนบนนะเหมือนมีการดึงเข้า turret ไป1ทีครับ ติดไป2 stack รวมถึง turret ตีไปฮะ เตอร์ค่อนข้างเจ็บครับ ก็ spike ในช่วงต้นเกมของบลิงดูเหมือนว่าจะดีกว่าครับแต่ว่าไม่ได้จัดจ้านขนาดนั้นครับ คือ เลนบนนะครับถึงแม้ว่าคามิวเขาจะมีทางด้านของ Vision Protocol ผมที่ สามารถรีด damage จากความเป็น True Damage ในการเตะครั้งที่2ได้นะแต่ว่ามันก็ กว่าจะถึงเตะครั้งที่2อะดาเรียสอาจจะตีไปถึงประมาณ 2-3 stack แล้วครับ แล้วดาเรียสกลับไปออกมาเป็นคอลกับคู่กับ Burst Speed นะเพื่อเอามาเร่ง move speed ในการเข้าไปปั่นแล้วก็ดึงฮะ เช่นเดียวกับคามิวที่กลับไปออกคอมาเช่นกันนะต้องการฟาร์ม รอช่วงกลางเกมครับ โอเคแหละราคาก็มี sustain ให้แอก็จริงแต่ว่าตรงนี้ครับแกรนด์ในทางเข้ามาฮะ ต้องกดถอยมาหาเรียนฟอกไปแล้วครับแต่ว่าแอร์จะเล่นคนเดียวไหวหรือเปล่าครับจาก damage ที่เข้ามาขนาดนี้พยายามจะคล้ายครับยิง slow ไปแต่มีทั้งแหละมาขวางไว้ฮะแล้วก็เหนียวหนืดครับ ไม่สามารถไปต่อได้ฮะ และดูครับ นี่คือดูเหมือนว่าทางด้านแอชกับราคานจะจ่าย damage ได้คุ้มค่ากว่า แต่ว่ามันก็แลกมาด้วยกับความสิ้นเปลืองของ mana เพราะว่าทางด้านของราคานครับ ใช้กอนเอนทาสเข้าไปแล้วก็กดกลับมาหาเพื่อนนะ มันค่อนข้างจะสิ้นเปลือง mana มากฮะ บนครับเข้ามา gank ดาริสดาริสเกมขึ้นมาตีไปติดสี่จะแตกและจะสับก่อนหรือไม่แต่ว่าเป็นทางด้านของเปอร์ครับเก็บ kill หลินกล้าไปได้ฮะ เรียกว่ามาซ้อนได้ทันควันนะจากทางด้านไมเบกครับ เลนกลางครับตัดมาตรงนี้ครับเหมือนมีการจะจั่วไพ่เกิดขึ้นแต่ว่าข้างล่างฮะเรียบร้อยครับเป็นคาเกมที่ตัวแตกไปฮะ คาซิกเข้าเลนบนฮะอีฟลิงเข้าเลนล่างครับ ว่า เป็น mirror match จริงๆฮะ jungle ต่างเดินคนละฝั่งนะฮะ ไม่ดิเรียกว่าเดินฝั่งเดียวกันแต่ว่าคนละมุมมองฮะ แต่ว่าครับเนี่ยฮะ พอ wave เมื่อกี้ดาเรสโซน ส่งกลับบ้านครับ กลับไปก็น่าจะเคสตามหลังหน่อยฮะ โอ้แล้วยืนค้ำ minion ไม่ให้เข้า turret ครับเพราะว่าไม่งั้นจะเสีย wave ฮะ แต่ตอนนี้ครับ Twisted Fate level 7ไปแล้วครับต้องมาดูว่า First Destiny ครับจะไปลงที่ใครฮะ แล้วด้วยความที่เอามาเป็น rune อย่าง Unseen Spellbook นะครับ ทำให้มี spell เล่นนะแล้วตรงนี้จ่ายไพ่เหลืองไปแล้วลิเลียเดินไอ้ไพ่ไลล่าเดินมาอยากจะเติม damage ครับแต่ว่า ไม่สามารถจะโพสได้ครับเพราะว่าอยู่นอกระยะไปครับ ไงต่อฮะ คันก็เลือกที่จะอัปเกรดมา บูทเหลืองเลยนะ เพื่อเอาไปเดินโรมมิ่งครับแต่ว่าแนบเข้ามาลึกมากทั้งแหลกไปหนึ่งที แลกกันไปฮะ3-1ฮะ8 นาทีตรงนี้ การเงินไม่ค่อยฉีกกันเท่าไหร่ครับ เป็นบนดาเรียสก็ ดูเหมือนจะกลับไปออกเป็นฟาชมาฮะ เพราะว่าความสามารถจาก Mobility เสริมที่ได้จากการ Auto Attack หรือ Skill โดน ทำให้ Darius ยิ่งเข้าถึงเนื้อถึงตัวได้ไวขึ้นนะแต่ว่านี่ฮะ ทางด้านของคามิวเองก็กลับไปออกมาเป็นทางด้านของจีนนะเอามาเร่ง damage จากการจ่าย combo ครับ ต้องดูว่าคามิวจะขึ้นสุดเลยหรือเปล่าหรือว่าจะไปลงเป็นเคแม็กก่อนเพื่อเอามา รีด damage ในการ Cancel Animation คู่กับ skill ของเขาฮะ แต่มองว่าถ้าเกิดจะเอามาเป็นเคแม็กก็ดีนะเพราะว่ามันจะได้รีด damage ได้เร็วขึ้นครับ และ เซนน่าได้ pickaxe กับตัวคอนเทสมาแล้วครับ ก็คงอีกไม่นานนะ น่าจะได้มานามีนะ เอาแล้วตรงนี้ฮะ มีมวยแน่นอนครับไลล่าเจอคาซิก คาซิกเกือบจะกด smite ครับ ยังไงเดี๋ยว7เท่ากันฮะ ไลล่าบอกว่าเพิ่งปักหวาดไปฮะ หวาดระเบิดอีกแล้ว แต่ตรงนี้ครับอ้าวเดินผ่านวอร์ดมาครับ แต่ข้างบนมันอยู่ลึกเหลือเกินนะไอ้เกตเมตัมไปแล้ว แต่ว่าดาเลียสไม่ได้สับครับเราเส้นโยตินไม่ถูก ใช้เพราะว่าแอนิเมชันไม่ออกเพราะตายก่อนนะ ส่วนทางด้านของไลล่าเดินมากดชามไปหนึ่งทีแล้วยังไงฮะมีอัลติเมทเสริมมาจากทางด้านของกัปตันกอลีนฮะดอทที่ชาโดมาแล้ว และตรงนี้ฮะอุ้ยกลายเป็นทั้งไลล่าจะออกยังไงครับเพราะว่าไมเอ็กเซิร์มาแล้วกด รีบเข้ามา ทันฉับไปครับ เอาฮะ เอาสู่เข้าสู่นาทีครับ เป็นทางด้านของทีมเฟินเชียงครับผมที่กลับมา นำนะ500กบ หัวชิลลี่เข้าไปแอปคอนตรงนี้ฮะ ตินเจ็บครับ ด้วยความสามารถการอุ้ยแต่เลนล่างฮะแตกไปแล้วและเดี๋ยวนะ เอ๊ะยังไง อ้าวบวกประมาณนี้แล้ว ไม่ใช่มาตัวคอผมกับทางด้านของ ชีนฮะ คอกตัวแตกไปครับ เดี๋ยวเมื่อกี้เราไปดูเลนล่างกันฮะว่าเกิดอะไรขึ้นครับแต่แล้วตรงนี้บวกก่อนครับ ไปฮะตรงนี้ก็บวกอีกแล้วครับเข้ามาทามจังหวะไลล่าและเข้ามา burst เก็บ kill ไปฮะ เราไปดูช็อตที่แอช เก็บ kill ดีกว่าครับไป ยังไงฮะ โอ้ลาคานเข้าไปไกรเนนทางโยกตามด้วยเที่ยวลงถึงแม้ว่าจะอมไว้ได้ครับแต่ว่าทุบไปตัวเองที่ตายแทนครับ ส่วนข้างบนครับ ทางที่เข้าไปคัดเวฟฮะทำให้เจอทางด้านดาเรียสครับกลับมาเก็บได้ตรงนี้อยากให้ดูครับ damage จากการเตะครั้งที่2ฮะมันแรงมากจริงๆ
Favors the versatile.
และกลายเป็นสกอร์6-6ครับการเงินยังไม่ฉีกเท่าไหร่ฮะไม่เกิน 1,000 โกแต่ว่าตรงนี้ครับมาเอ็มครับ เปิดทางด้านของ First Break ก็น่าจะ secure ไปได้นะเพราะว่า damage จากราคาไม่ได้เยอะขนาดนั้นนะ
Killing spree.
เอาแล้วตัดมาเลนบนนะ Killing Spree ไปแล้วครับ เอาฮะ แล้วกลายเป็นว่าคามิวครับ ผ่านพ้น early game ที่แสนยากลำบากมาได้ฮะกับสกอร์ 6-1-1 ครับ และไปจบที่ Trinity Force เลยฮะ นี่ครับ รี damage รี damage รี damage ไปฮะตีตีแล้วก็สุดท้ายครับ อันนี้ที่ยังไม่รีบครับ เพื่อเป็นการ deny minion wave อีกหนึ่งชุดครับ
Red team's turret has been destroyed.
เปลี่ยนมา First Brick ไปฮะ บอกเลยว่าดาเรียสตอนนี้ยากลำบากเหลือเกินครับ เท่ากับว่าตอนนี้spike ของทีมฮะโมเมนตัมเกมมาอยู่ที่ทางด้านของ ไปดึงฮะข้างบนบวกกันอีกแล้วครับคุณก้าปั่น sustain ไปแต่ว่าเบอร์บอกไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่ฮะ เพราะว่า damage ส่วนใหญ่ไปลงกับโล่หมดนะฮะ แล้วตอนนี้คนที่ซวยต่อเนื่องครับ จะกลายเป็นทางด้านอีฟลินนะเพราะว่าคามิลเขาจะสามารถเข้าไป tag ป่าได้นะ โอ้และคาซิครับ มาเก็บริเฟอรัลไป น่าจะเตรียม dive turret ที่เลนกลางฮะ hook shot เข้ามาบับไปหนึ่งที แต่ว่าไม่ติดตาแต่ว่าตรงนี้เข้ามาแอปคอนอีกหนึ่งทีทำให้กลายเป็นไซล่าต้องวนที่ไปถอยมาแล้วสุดท้ายชิลลี่ครับ เข้าไปแล้วยังไงตินขออีกหนึ่งทีครับปาไพ่เก็บ kill ไปได้แต่ว่าริเฟอรัลมงไปฮะ บูเมอร์บัตบูเมอร์เข้ามาหาช่องจะแกเรนทานแต่ว่า เอเมดไม่ทันนะไปข้างล่างครับยังไงฮะ เมื่อทิ้งให้ AD carry อยู่คนเดียวครับ ไปหน่อยเดซินี่ลงมาจังหวะนี้ปาให้เหลืองไปอมได้ทัน แต่ว่ามิสยังไงต่อเลือดแตกไปก่อนทำให้กดโล่สีเทาขึ้นมาแทนเก็บสลิงพยายามทาเทดอนนิ่งชาโดอัดหน้าไปแต่ว่าเป็นตินครับเก็บ kill ไปได้แล้วตรงนี้ฮะวิเอสหมดไประยะเวลาไปแล้วครับบูเมอร์โดนเสียเมียตั้มขังไว้แล้วสุดท้ายครับตัวแตกคาสื่อครับ ว่า hook shot เข้ามา นึกว่าจะเข้าจริงฮะ อีฟลินเดินมาจ้าเอ๋ครับ แต่ว่าไม่น่าเข้าต่อครับ และ ยังไงฮะ เข้าไปชามาได้ปาให้เหลืองหรือไม่เอา แล้วไม่ shutdown ครับ เหมือนจะหยุดระยะครับ ว่าก็ shutdown ให้กับทางด้านอีฟลินไปฮะ แต่ตอนนี้คนที่ต้องการถูก shutdown สุดคือคามิวครับ โอ้แล้วคามิวฮะกลับไปออกมาเป็น item อย่าง เทียแบทแล้วก็ pickaxe ครับก็คงเตรียมขึ้นเป็นในส่วนของโรลัสไฮด้านะ เช่นเคยฮะถ้าเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยครับ ดาเรียสเองถ้าไม่ snowball พอฮะ ความสามารถในการ bruise ครับมันจะค่อนข้าง drop ครับและกลายเป็นคามิลที่มีความสามารถในการ split push เร็วกว่าครับก็สามารถโยนแนวหลังได้ตรงนี้ครับเข้ามา invade เป็นปั๊บคู่กับเปอร์ครับไลล่าจะเดินเข้าไปจริงแล้วแล้วจ้าเอ๋ครับเลียเลียเลียและถอยหนึ่งทีปาให้เหลืองไปแล้วตรงนี้ครับเข้ามาแต่ว่ามีครับต้องถอยออกไปก่อนถึงยูกากดโพสต์มาแล้วยังไงต่อแฟดไปปัดนะเปอร์ครับโดนดึงกลับไปหนึ่งทีให้เหลืองจากมิสเตอร์เฟสเข้ามาแต่ว่าที่ตัวพอไม่ได้และเป็นไงท่านเนี่ยโลมาที่ลอยมาแล้วยังไงครับถามไป shutdown เป็นทางด้านของอีฟลี shutdown ไป650โบวก300อ่ะ เอาฮะ ดุเดือดเลือดสาดกันไม่อยู่จริงๆครับ ครับไฟเหลืองมาปาไปอีกหนึ่งทีฮะ เลนล่างครับมีการเข้าไปเปิด turret ฮะแล้วควิกเนตยัดมาชามยิงและสุดท้ายครับเป็นเจเดนเจสเป้ครับที่สามารถ เก็บ kill ไปได้ฮะ คา turret นะ เรียกว่าพลังในการไปเรนทาครับกับควิกเนตนะค่อนข้างจะ
Blue team's turret has been destroyed.
เป็นซีซี ที่นานพอสมควรนะ ตรงนี้ ดูเหมือนว่าจะเป็นทางด้านของ Black Ring ครับที่ ตีเงินขึ้นมาเสมอได้ครับจากการที่ เอา turret เลนล่างขึ้นมานะ และมังกรจะเกิดในเวลาไม่ถึง40วินาทีฮะ ultimate ของทางด้านราคาไม่น่าพร้อมเล่นนะครับ ช้าอุ้ยแข่งขันเข้ามาแล้วทางนี้กดคือนะยังไงต่อไพ่เหลืองมาขู่หรือเปล่าครับ และมังกรเกิดครับแต่ว่าด้วยความที่ใช้ ultimate จากทางด้านของไกทาครับ ควิกเนตเลนล่างนะทำให้ไม่มี ultimate เล่นตรงนี้ แต่ขณะที่ทางด้านของขวดเจียงครับ ultimate พร้อมเล่นคนนะเดสนี่เปิดแบบมาแต่ว่า ดูแล้วไม่น่าพร้อมที่จะเสี่ยงครับเพราะว่า ultimate ได้พร้อมเล่นกันนะ เรียกว่าฟาร์ม CS ไปดีกว่าครับ และดาเรียสครับตอนนี้ก็ได้ Trinity Force มาแล้วฮะ แต่คามิวครับ ได้ในส่วนของ Raras Hydra เช่นกันฮะ และตรงนี้ครับเปอร์จะ engage เข้าไปหรือเปล่าฮุกช็อตไปหนึ่งทีเตะสวีเปอร์ไปหนึ่งและเพียงแค่พอครับแรงมากชัดเจนมาก็จริงแต่ว่าฮิก้าบอกอะไรกันครับนี่
Good management patience.
คืออย่าลืมนะว่า damage ครั้งที่2จากพิเชนพอมันเป็น True Damage นะ แล้วยิงรี damage คู่กับชีนฮะบอกเลยว่าระเบิดครับ เมื่อกี้คือเลือดเต็มนะแต่ว่าไม่สามารถทำ damage ได้ตรงนี้ครับควิกเนตถ่วงลาไปไกลทานมาและกระโดดเกาะแอชออกไปได้ครับ และเอามาเป็นด้านของวอชิงตันไงต่อครับตรงนี้ฮะ คาซิกมีทางด้านของทางเคนเซฟขึ้นไม่ได้ฮะแต่เดซินี่จากทางด้านของไซลาสที่จะไฮแจ็คเข้ามาครับทำให้เห็นว่าใครอยู่ตรงไหนฮะ แต่ครับ
Team's turret has been destroyed.
เลนบนนะ18 นาที tier 2 turret ระเบิดฮะ ไปยังไงต่อกันดีครับ หาให้เหลืองไปหนึ่งทีฮะเบรกจังหวะก่อน ตอนนี้ทวิตเตอร์เฟสนะได้รอร์เบดมาแล้วครับแล้วก็ขึ้นชีทิ้งไว้นะ มีตอบอทนะ อาจจะขึ้นเป็นสัญญาฟ้าสอนหรือเปล่าแต่ผมว่าน่าจะไปที่ทางด้านของ ลิเจนนะ <coughs> ตรงนี้รอเล่นนะ ดาเรียครับผม น่าจะเตรียมขึ้นมาเป็นในเทพอย่างนินจาทาบีนะ ถึงและราคานะกดดีตรงนี้นานไปดีที่ขาโดนโควิดมาแต่ว่ามีคาเมเข้ามาแฟดทันทีแล้วไงต่ออ้อมแล้วที่หน้าแบ็คแล้วก็วิ่งไปได้ที่แนวหลังและดาเรียสขึ้นมาถึงยังไงต่อพยายามจะปั่นฮุกช็อตไปที่ทางด้านเทเฟสแต่ว่าจูไปได้หนึ่งจังหวะเลิกหลุดออกไปได้อินดิก้าบอกว่าเริ่มจะไม่ไหวแล้วสุดท้ายฮะ กลายเป็นโฟร์แมนไวครับจากทางด้านของเฟิร์นเจียงครับ
Red team's turret has been destroyed.
จะไปต่อที่ tier 2 turret ที่เลนกลางเลยฮะ เพราะว่า damage ค่อนข้างล้นเหลือครับ โรซินพยายามจะทำ damage แต่ว่าไลล่าปิด damage ทางเก็ตไม่ได้แล้วท้ายฮะ คิวดี้เข้าไปแฟด ระเบิด burst damage คืนครับ
Red team's turret has been destroyed.
จะไปต่อที่ Rift Herald ตัวที่2ครับ ตอนนี้คามิวเรียกว่า big boss ฮะ แต่เป็น big boss ที่ไม่ใช่ถึกครับแรงฮะ ทำเดียวแตกเดียวแตกครับ อุ้ยเข้ามาตามจากพิเนตไปแล้วที่ลงมาแล้ว shutdown ให้กับทางด้านแอชครับ แอชเองก็ได้ในส่วนของ เซนริเวอร์มาฮะก็น่าจะใกล้ได้ในส่วนของวูดคิงนะเอ้ยไม่คิงยูนันเฮลิเคส ทวิตเตอร์เฟสก็ได้ริชเวนมาแล้วครับแล้วก็คงไปต่อที่ซอนย่าเอาคลาสนะเพราะว่าขึ้นคอฟอาร์เมอร์มาแล้ว ไซรัสก็ขึ้นในส่วนของ เดนดรีทอร์เมนต์นะเตรียมใกล้ได้แล้วแหละ เพราะมีฮันตี้ไกส์กับแรชซิ่งแบนมาแล้ว แล้วก็มี HCLT มาทำจังหวะ CC Slow ฮะ แลบลิ้นเลียไปหนึ่งครั้งครับ เซนหน้ากำเศษเงินไว้เล่นอยู่นะฮะมีโยมูโกสเบดกับทางด้านของมานามุนินะ เฮกเทคไปทุกช็อตเข้ามาจังหวะนี้ฮะเข้าไปลึกครับแต่หลบทางไปได้หนึ่งจังหวะครับเลยไม่น่าเสียชีวิต และมีคนจะพยายามมาล้อมจับราคานะ แต่ว่าราคา คือทุกครั้งที่เขามี mobility ค่อนข้างสูงจาก skill อย่างแบรนด์ฮะ อุ้ยตรงนี้เข้าไปล้วงแนวหลังฮะและให้เดลิเมตัมไปสตาร์ทมาก็จริงแต่ว่าราคานะ โดยพลังจากลีน่าโปรโตคอลเตะอัดหน้าไปฮะ และเข้าไปตรงนี้ครับเจสเลอร์บอกว่าไม่ไหวฮะแล้วลูก้าได้ต้องตายตามไปและเป็น double kill ให้กับทางด้านของ อาร์เซนจากไมเล็กครับ
Red team's turret has been destroyed.
และเลนกลางฮะ
Been destroyed.
inhibitor หนึ่ง turret กับ inhibitor ถูกโขกไปแล้วตามด้วย Nexus turret ที่น่าจะโดนโขกจังหวะนี้และอีฟลีก็ไม่สามารถ def ได้ครับยังไงฮะจะเป็นลิฟต์โขกกันจบเกมเลยหรือเปล่าครับ และริเฟอรัลเลือดเหลือ 49 ฮะแตกไปก่อนครับ แต่ว่าเรนดี้ลงมาจากพิเศษตรงนี้ตามจากพิเศษมาและสุดท้ายครับ ไม่น่าจะสามารถการตั้งตรงนี้ไว้ได้ฮะฟีฟ่านะฟีฟ่าดาริสมาร่วมแต่สุดท้ายฮะเป็นทางด้านเฟอร์ที่เก็บ turret ไปได้ให้ Nexus ไปได้ครับ และเป็นชัยชนะไปในเกมที่1ฮะจากทางด้านของทีมเฟินเชียงครับผม ก็เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ฮะเดี๋ยวเจอกันในเกมที่2ครับแป๊บเดียว